มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวป้าโมนะคะ มื้อนี้ก็เกี่ยวกันสี่คนเด้อค่ะเด้อ สุกแล้วนะเนี่ย เขาเรียกข้าวดอ สุกจนกรอบไปแล้ว
เมื่อกี้ไม่ถ่าย เพิ่นเฮ็ดนอน
ไปถ่ายกับแพะบ่พาเดี๋ยวนอนอยู่
เอา ลองทำตาเขียวสักคนนึงแหละ จะกันอยู่กันก็ให้อยู่แล้วเมื่อกี้
เช้านี่คือตาแม่นคือป้าเขามาเบิ่งแต่เช้าเถอะ มาแล้ว
เราเอารถเกี่ยวบ่
มาข้าวตรงนั้น มาถ่ายเอา
พวกยูทูบนะ
เออ
จับ นั่นเขาที่โอนเงินให้บ่ พวกเขมรพวกนั้นไปนั่งอยู่ใต้บัสตลอดเลย เออ เขาถ่ายอยู่เรื่อย
คนนั้นเซียนอ้วนน่ะนะ ต่ำๆ สองคนน่ะ ยูทูบนะ
ตั้งนั่นเลยดิ นี่สิ ไม่ได้หักกล้อง เบิ่งเอาเด้อนะ วิธีเกี่ยวข้าวนะ
เบิ่งเอาเด้อ ตะมอกเกี่ยวไหวเลย
ปาดไฟไหม้ป่า
นั่นแหละ
มาแล้วก็รูดใบมันออกแล้วก็มาวางเด้อค่ะเด้อนะ ลุงไหวเราอีดงามได้
ไม่ต้องรูดก็ได้
แล้วก็วาง
เออ ของเกินนี่ละ แต่จะไปยืนถ่ายอยู่หั่น เกี่ยวจนค่ำเด้อ
อ้าว มีแยกข้าวเจ้าบ่
ข้าวเจ้าบ่นี่นะ โอ้แล้วข้าวเจ้าเจ้า
เอาออกไปไว้หั่นนะ คนยังเก็บมาให้ใกล้ เอาไว้แค่ เออ มันได้หมู่มัน
มื้อนี้ก็เกี่ยวกันสี่คนนะ ตอนนี้ลงสาม เหลืออยู่คะนาหนึ่ง
เออ เหลืออยู่นางเอก เฮ็ดมางองมาแงงอยู่ ตัวนี้ข้าวปนนะครับ ตัวนี้ข้าวปน ก็ออก
ขึ้นมาแม่บักหยองขึ้นมา
ไปแม่
บักกาแฟขึ้นแม่ เบิ่ง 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 เบิ่ง
อื้อหือ เหยียบเม็ดข้าวด้วย นี่ตัวกวนนะนี่ ขยันที่สุดเลยนี่ ดูดิ
ไปแม่
เดี๋ยวบอกก็ไปละหาแม่มาละหันอะ ลงไปแล้วนะ แค่นี้ก่อนเด้อ เกี่ยวข้าวช่วยเขาก่อน เดี๋ยวไม่ได้แรงเขาได้ มายืนถ่ายนี่ไม่ได้แรงเขาเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเกี่ยวของเราเด้อ